คู่รักดวงเฮงนำประทัดแสนนัดแก้บนไอ้ไข่ ยิ้มกว้างได้เลขเด็ดลุ้นโชคอีกงวด 16 ธันวาคม 63 นี้ อย่าลืมกดติดตามกดแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ เพื่อทุกๆท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆที่อัปเดตวันต่อวันชั่วโมงต่อชั่วโมงครับ ครับสำหรับสองสามีภรรยานะครับนำประทัดแสนนัดมาจุดแก้บนไอ้ไข่สามนคร วัดสว่างอารมณ์นะครับหลังให้ถูกหวยรางวัลที่ 5 ขณะที่รอบนี้ไม่พลาดเลขเด็ดไปเสี่ยงโชคงวดวันที่ 16 เดือนธันวาคม 63 นี้ครับ วันที่ 9 ธันวาคม 2563 ที่ผ่านมานะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากวัดสว่างอารมณ์แคแถวตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนายสิทธิชัยแย้มโอวาทนะครับอายุ 42 ปี และนางสาวทิพาพรนะครับหอยสังอายุ 43 ปี สองสามีภรรยาได้เดินทางนำประทัดมาแสนนัดมาจุดถวายแก้บนกับไอ้ไข่สามนคร และกุมารน้องก้าวเลิฟเลิฟโดยนำชุดทหารผ้าแพรสามสี ง่ามหนังสติ๊กดอกไม้และของเล่นเด็กนำใส่พานมาถวายให้ ทางด้านนางสาวทิพาพรเผยว่า วันนี้ตนได้เดินทางมาพร้อมกับครอบครัวครับ เพื่อมาทำการแก้ประทัดจุดประทัด แสนนัดให้กับไอ้ไข่สามนคร และกุมารทองน้องก้าวเลิฟเลิฟเนื่องจากก่อนหน้านี้ได้เดินทางมาที่วัดนะครับ สว่างอารมณ์เพื่อขอพรกับไอ้ไข่ แล้วกระซิบข้างหูน้องกุมารก้าวเลิฟเลิฟจากนั้นก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่ที่แผงภายในวัดชุด 5 ใบ 1 ชุด โดยไม่ได้เลือกหมายเลขครับ หลังจากที่หวยออกนำมาตรวจดูรางวัลที่ 1 และรางวัลเลขท้าย 3 ตัว เลขท้าย 3 ตัวหลังและเลขท้าย 2 ตัว ยังไม่ได้ตรวจสอบทั้งหมดเพราะต้องเข้าไปทำงาน เลยเอาไว้ในกระเป๋าครับ กระทั่งเมื่อวันที่ 7 ธันวาคมที่ผ่านมานึกขึ้นได้ เลยหยิบเอาลอตเตอรี่มาตรวจอีกครั้ง ไม่ได้หวังอะไรพอตรวจ ปรากฏว่าถูกรางวัลที่ 5 ทั้งหมด ดีใจครับ รีบไปบอกกับแฟนต่างก็เฮกันทั้งบ้าน วันรุ่งขึ้นไปรับรางวัลเงินมา 50,000 บาท จากนั้นนึกขึ้นได้ว่า เราไปบนบานศาลเก่ากับไอ้ไข่สามนครและกุมารน้องก้าวไว้ วันนี้จึงรีบมาแก้บนนะครับ พอให้โชคตามที่ขอไว้ สำหรับประทัดที่จุดถวาย 100,000 นัดนั้น ได้เก็บหางประทัดเพื่อไปเก็บเสี่ยงโชคในงวดนี้ด้วย และก็ได้มาบนไว้เหมือนเดิม หากครั้งหน้าถูกอีกนอกจากจะนำของมาแก้บนแล้วถวายแล้วนะครับ ยังมีปัจจัยให้หลวงพ่อแป๊ะ สมทบทุนซื้อที่ดิน แผ่บุญกุศลให้กับพ่อแม่และครอบครัวด้วยครับ สำหรับหางประทัดที่จุดมานั้นนะครับ ได้หางประทัดมา 2 ใบ ใบแรกเป็นเลข 98 และ 362 ส่วนใบที่ 2 เป็นเลข 95 กับ 765 พร้อมกับนำมาโชว์ให้ดูก่อนที่จะไปหาซื้อลอตเตอรี่นะครับ ตามแผงเช่นเคย ในส่วนของหางประทัดนั้น สาธุชนมามุงดูนะครับมาจุดประทัดต่างมาขอถ่ายภาพ เพื่อนำไปเสี่ยงโชคเช่นกันครับ